น่าจะแบบบึ้มแล้วค่อยขาย
ต่อนะคะ เมื่อกี้มีปัญหาเรื่อง
บล็อกกุญแจผมมาดิไอ้ แต่บ้านนอกเมื่อวานบล็อก
แดด แดดนะคะ แดด ต้องเข้าร่มก่อน จ๊ะ
เอ๊ะ
จ๊ะเอ๋อุ้ยดูท่านั่งเซ็กซี่มากเลย
โอ้โหเห็นยันโน่นเลย สำรวมลูกสำรวม เราเป็นผู้หญิง
นะคะ ในบทนี้นะคะเราบอกให้น้องตาสำรวมนะคะ
ดูท่านั่ง นั่ งแท็กซี่มากเลยนะคะ
ท่านั่งนี่ลำยองนะ
อ้าว
ลูกลำยอง
แรงพี่ในบทนี้นะแรงมาก
คือเขาไม่ท่านั่งและลำยองเลยเนี่ย
ไม่ชอบกินเหล้าเลย
เอาขวดมากรอกไว้
วันนี้เห็นใส่กระโปรงวันแรกปกติใส่กางเกง
น้ำเต็มเลย
ต้องล้างก่อนนะพี่
ขวดที่แห้งไม่มีน้ำไหมล่ะ เขาไม่ใช่หิวน้ำมันอ่ะ
ไหนบ่ล่ะ
แล้วทำไมเวลาซื้อเครื่องทำไมไม่ลองเครื่องเขาลองไม่ลองเครื่องให้ก่อน
ไม่ลงค่ะ เพราะว่าในนั้นไม่มีน้ำมันเครื่อง เป็นที่โฮมโปรค่ะ
อ๋อ ถ้าจำอย่างกันน่าจะลองกันเนาะ
เปลี่ยนน้ำมันนะคะ
ลองดู
คันสี่อยู่ด้าน
ค่ะ
ใช่นะคะ
เท91ออก
91แล้วมันประหยัดแต่ว่ามันเครื่อง
โฮมโปรเขาไม่ลองเนาะ
ใช่
ไม่
ของใหม่นะคะเนาะก็จะประมาณนี้นะของใหม่
ไม่มีน้ำมันอยู่นั่นเนาะไม่
เอา
ลงเลยค่ะลงเลยมันนานแล้ว2
ต้องออกมาซื้อน้ำมันเดี๋ยวเนาะ
ชั่วโมง
ต่อนะคะ
มาให้หมด
ลุงเปลี่ยนน้ำมันนะคะ เอา91ออก เอา 95ใส่
อืมแต่ไม่มีเครื่องให้พี่แอนนะคะ
91ก็ได้อยู่แต่ว่า
เครื่องมันไม่ค่อยแรงหรอก
มันไม่เครื่องมันไม่แรงเครื่องตัดหญ้ามันต้องใช้รอบสูง
สีเครื่องนะ สีเหลือง
ความเร็วรอบสูงจ๊ะเอ๋
ฟังเลยเต็ม
จ๊ะเอ๋
เห็นไหมครับ
นั่งเลยลูกนั่งเลย
มันเต็ม
อืม อ่า มันคนละสีนะ
91สีเขียว
แน่นกิ๊กเลยขนาดบล็อกยังหักเลยเอ้า
บล็อกยังหัก
บล็อกเล็กไปอีก
ของใหม่ฟิตเปี้ย
บล็อกเป็นบล็อกเบอร์อะไร ใครมีบล็อกรุ่นนี้บ้าง
อืม
ลองทำพี่
ถามพี่ชิดดิ
ใจ
เอาไปแล้วบอก
มันไขไม่ได้ไปดูกุญแจเบอร์อะไรเบอร์ 19ป่ะ
ถือง่ายถือยึดกี้ป่ะ นั่งเลยนั่งเลย นั่งเลยลูกหลานคนสวย นะเย็นนี้ให้เขามาเลย
ค่ะยาวมากเลยขอบคุณค่ะคุณ
เกิดขึ้นน้ำโจนี่
เดี๋ยวคนดูท่านนะคะ
จะหาไปที่บล็อก
นั่งทางนี้ลูก
บล็อกไขหัวเทียนไม่ได้มันก็ดูไม่ได้แล้วหัวเทียน
ไปใส่
อันนี้2 จังหวะใช่ไหมพี่
คนหลายตกใจป่ะ
พอแล้ว ในเวลานอนนั่งน้ำเชียงคืนแล้ว เดี๋ยวจะไปนอนแป๊บนึง ดูก่อน